สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยลึกกันเรื่องธุรกิจร้านขายยาครับผม ว่าในยุคที่การแข่งขันมันโอ้โหดุเดือดขนาดนี้เนี่ยจะปรับตัวกันยังไงให้อยู่รอดและก็เติบโตได้ ซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยก็พูดถึงกลยุทธ์หลายด้านเลยนะครับ น่าสนใจมาก
ค่ะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากจริง ๆ ค่ะสำหรับผู้ประกอบการร้านขายยาตอนนี้ คือไม่ใช่แค่แข่งกันเองนะคะ แต่ยังต้องตามให้ทันเทคโนโลยี แล้วก็พฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไปเร็วมาก
ใช่เลยครับ ประเด็นแรกที่ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นพูดถึงเยอะมาก ก็คือเรื่องการสร้างความแตกต่างเนี่ยแหละครับ คือจะมาแบบขายยาเหมือน ๆ กันอย่างเดียวไม่น่าจะพอแล้วใช่ไหมครับ
ๆ ไม่พอแน่นอนค่ะ ต้องหาจุดเด่นจุดขายของตัวเองให้เจอ อย่างที่ข้อมูลชี้เป้ามาเลยก็คือบทบาทของเภสัชกรเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าให้เภสัชกรเนี่ยไม่ใช่แค่จ่ายยา แต่ต้องแบบให้คำปรึกษาได้ลึกซึ้ง เป็นกันเอง สร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะใช่ ประมาณนั้นเลย คือยกระดับจากการจ่ายยา มาเป็นการให้คำปรึกษาแบบจริง ๆ จังๆ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ คือความเชี่ยวชาญ ความไว้วางใจที่มันลอกเลียนแบบกันได้ยากกว่าเรื่องราคา
จริงครับ เรื่องลดราคานี่ใครๆก็ทำได้ แต่ความเชื่อใจนี่สร้างยากกว่าเยอะ แล้วข้อมูลยังพูดถึงเรื่องอื่นอีกไหมครับสำหรับการสร้างความแตกต่าง
มีค่ะ ก็อย่างเช่น การมีสินค้าเฉพาะทางไปเลย หายาที่แบบหายากหน่อย หรือของสำหรับกลุ่มเฉพาะ เช่น ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก หรือแม้แต่การตกแต่งร้าน การสร้างบรรยากาศให้น่าเข้า มีพื้นที่ส่วนตัวนิดนึงเวลาให้คำปรึกษา
อ๋อ เข้าใจครับทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่จะเข้ามาคุย
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการเล่าเรื่องหรือ storytelling ของแบรนด์ด้วยนะคะ ก็ช่วยสร้างความผูกพันทางอารมณ์ได้เหมือนกัน
น่าสนใจครับพอเรามีจุดเด่นแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะบอกให้โลกรู้ได้ยังไง ซึ่งข้อมูลก็ชี้ไปทางเดียวกันหมดเลย คือเรื่องโลกดิจิทัล ช่องทางออนไลน์
ใช่ค่ะ อันนี้เหมือนเป็นภาคบังคับไปแล้วนะคะ สมัยนี้ คือต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Line OA อะไรพวกเนี้ยค่ะ
มันช่วยเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น ไม่ต้องรอคนเดินมาหน้าร้านอย่างเดียวนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่มีไว้โชว์เฉยๆนะคะ ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วย อย่างการทำ content marketing ให้ความรู้สุขภาพ การใช้ยาที่ถูกต้อง
อ๋อ ดึงดูดคนด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ สร้างความน่าเชื่อถือไปในตัว แล้วก็ยังมีโอกาสใหม่ๆอีก เช่น telepharmacy
การให้คำปรึกษาทางไกล
ค่ะ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย หรือแม้แต่การขายออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซ
อืม แต่เรื่องขายยาออนไลน์นี้เหมือนจะมีกฎระเบียบควบคุมเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จุดนี้ต้องระวังมากๆ ต้องศึกษาข้อกฎหมายให้ดีเลยค่ะ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้
ครับผม มีจุดเด่นแล้ว สื่อสารเก่งแล้ว แต่ถ้าหลังบ้านไม่แน่นพอ ก็อาจจะไปไม่รอด ข้อมูลพูดถึงเรื่องการจัดการภายในเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องสต็อกสินค้า
โอ้โห เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ การจัดการสต็อกเนี่ย ถ้าทำไม่ดียาหมดอายุของค้างสต็อกนานๆ มันกระทบเงินหมุนเวียนโดยตรงเลยนะคะ
ครับผม ในข้อมูลมีพูดถึงเครื่องมือช่วยจัดการด้วย อย่างพวกระบบ Inventory Management System หรือหลักการที่เรียกว่า ABC Analysis ที่ช่วยจัดลำดับความสำคัญของสินค้าในสต็อก
ใช่ค่ะ พวกนี้ช่วยให้บริหารสต็อกได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดต้นทุน ลดความเสี่ยงยาหมดอายุ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อกำไร แล้วก็ความสามารถในการแข่งขันของเราด้วยค่ะ
นอกจากสต็อกแล้วมีเรื่องการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ หรือ CRM ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการรู้จักลูกค้า เก็บข้อมูลประวัติการซื้อยา การแพ้ยา
เพื่อที่เราจะได้ให้บริการหรือแนะนำอะไรที่มันตรงใจเขามากขึ้น
ถูกต้องค่ะ สร้างความภักดีหรือ loyalty ที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละค่ะ แล้วถ้าเราเชื่อมข้อมูลลูกค้า CRM กับข้อมูลสต็อกได้เนี่ย โอ้โห ยิ่งดีเลยค่ะ จะช่วยให้วางแผนสั่งซื้อยาหรือแนะนำสินค้าได้แม่นยำขึ้นไปอีก
ฟังดูแล้วร้านขายยาในยุคนี้ต้องทำหลายอย่างมากเลยนะครับเนี่ย คือไม่ใช่แค่ขายยาเก่งอย่างเดียวแล้ว แต่ต้องมีจุดเด่น ต้องเก่งเรื่องออนไลน์ ต้องบริหารจัดการภายในให้ดีด้วย เหมือนต้องเป็นต้องเก่งรอบด้านเลยนะ
ใช่ค่ะ ต้องปรับตัวกันตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ
สรุปก็คือต้องผสมผสานกันหมดเลย ทั้งสร้างความแตกต่าง ใช้ดิจิตอลแล้วก็จัดการหลังบ้านให้เป๊ะ
ค่ะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิดนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะว่า บทบาทของร้านขายยากับเภสัชกรเองกำลังจะเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่า
หมายถึงยังไงครับ
คือจากเดิมที่อาจจะเน้นแค่จ่ายยาตามใบสั่งแพทย์ อาจจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศสุขภาพ healthcare ecosystem ไปเลย คือให้คำปรึกษาเชิงรุกมากขึ้น ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมมากขึ้น
อ๋อ เป็นมากกว่าแค่ร้านขายยา แต่เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพเบื้องต้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผู้ประกอบการต้องกลับไปคิดต่อ เพื่อวางแผนสำหรับอนาคตของร้านตัวเองค่ะ